ครับสวัสดีเพื่อนๆนักเดินทางนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักการจองตั๋วรถไฟออนไลน์นะครับ โดยสามารถจองตั๋วล่วงหน้าผ่านอินเทอร์เน็ตได้ 24 ชั่วโมงนะครับ เป็นการจองตั๋วรถไฟในประเทศไทยนะครับ ก็ สามารถเข้าไปจองตั๋วได้ที่ www.จองตั๋วรถไฟ.com นะครับ ข้อดีของการจองตั๋วรถไฟออนไลน์นะครับ เราสามารถจองตั๋วได้ 24 ชั่วโมงและสามารถพิมพ์ตั๋วได้เองที่บ้านนะครับ สามารถชำระเงินผ่านบัตรเครดิตนะครับในการจองตั๋วรถไฟล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์นะครับ เรามาดู ขั้นตอนการจอง กันนะครับ มายังกล่องค้นหานะครับ ก็ กำหนดวันเดินทางนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ จากนั้น คลิกปุ่มค้นหาครับ ครับ ระบบก็จะ แสดงรายละเอียดเที่ยวรถที่ให้บริการในวันนั้นขึ้นมานะครับ เป็นข้อมูลแบบเรียลไทม์นะครับ ทั้ง ตารางเดินรถก็ราคานะครับ ยกตัวอย่างเราจะเลือกจองเที่ยวนี้ครับเที่ยวแรกนะครับ 15.10 นะครับ คลิกไปนะครับดูรายละเอียดก็จะมี แยกย่อยลงมาครับว่าเราจะจองชั้นไหนครับมีเงื่อนไขต่างๆนะครับ เราเลือกจอง อันนี้ครับก็ดูเงื่อนไขนะครับ จากนั้นก็คลิกปุ่มจองออนไลน์ครับ ครับก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการกรอกรายละเอียดนะครับ ตรงส่วนนี้ให้พิมพ์ชื่อ แล้วก็นามสกุลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ โทษครับ ง่ายๆให้เป็นนามสกุลนะครับ ชื่อนะครับก็ ตรงส่วนนี้ก็ใส่หมายเลขบัตรประชาชนไปนะครับ เลือกนะครับประเภทเตียงนะครับ ตามรายละเอียดที่เราต้องการนะครับ ก็เลือกไปนะครับ จากนั้นก็ใส่อีเมลนะครับสำหรับใช้รับตั๋วนะครับ ใส่อีเมล2ครั้งครับ ตรงนี้ให้ใส่รหัสประเทศไทยครับ66นะครับแล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรครับ ผมใส่รวมๆไปนะครับ จากนั้นก็ หากใครจะสร้างบัญชีไว้ก็คลิกเลือกนะครับแต่ผมไม่สร้างครับก็กดปุ่มดำเนินการต่อนะครับ ครับก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการ ชำระเงินนะครับ ก็มีการชำระ2แบบนะครับผ่านบัตรเครดิตแล้วก็ อาลีเพย์นะครับ ก็เลือกไปนะครับ แล้วก็มีสรุปราคาแล้วก็มีค่าธรรมเนียมนะครับ เล็กน้อยนะครับ จากนั้นก็คลิกปุ่มยืนยันนะครับ แล้วก็กดปุ่มดำเนินการชำระเงินนะครับ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการกรอกหมายเลขบัตรเครดิตนะครับก็ให้กรอกไปนะครับ จากนั้นระบบก็จะทำการชำระเงินนะครับ เมื่อชำระเงินเสร็จนะครับก็ ท่านจะได้รับอีเมล นะครับยืนยันการจองนะครับ ฉบับแรกนะครับจากนั้นก็ จะมีอีเมลฉบับที่2ครับส่งตั๋วรถไฟให้กับท่านนะครับ ท่านก็สามารถเปิดอีเมลแล้วก็พิมพ์ตั๋วออกมานะครับเพื่อใช้เดินทางนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากนะครับการจองตั๋วรถไฟออนไลน์นะครับผ่านเว็บไซต์ จองตั๋วรถไฟ .com นะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางนะครับในการวางแผนการเดินทางนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ